ก็ต้องดุบ้างก็ต้องดุบ้างไงคะ
ไม่เคยดุพี่
ต้องดุพี่พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ก็ทำให้น้อยใจหลายรอบอยู่นะ
มาดุมาเลยก็ได้มาดุดุมาดุมามาดุมา
ไม่ดุ
ดุมา ดุมา ดุมา
โนค่ะ ไม่อยากทำร้าย
เหมือนกัน
ไม่อยากทำให้เสียใจ จ๋าพี่ไม้จ๋าเลยเหรอคะ หนึ่งหนึ่ง
ได้ ได้
หนึ่งหนึ่ง
ได้
จะหมดแล้ว
อย่าให้เจอนะแสบมากเราอะ
ไม่น่าได้เจอหรอกมั้ง
เรียกรถแป๊บ
รู้เหรอเขาอยู่ไหนไม่รู้ทำมาเป็นเรียกรถถูก เขา
รู้ ที่ที่เสียงต่างๆเยอะๆอะ พิมพ์เข้าไปในแอปแล้วกันบอกว่า
พี่ที่อึ่งอ่างเยอะๆเขาโคตรเกย์เลยอ่ะ
ไปที่ เยอะๆร้านแทคังคืออะไรอะ แทคัง เดี๋ยวเรียกรถไปสายสามก่อนนะ
ตูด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 ไปทำไมที่ไหนทำอะไรทำไมต้องไปตรงนั้นงง
ไป อยู่ก็อยากกินชาบูปิ้งย่าง
เมื่อกี้เพิ่งบอกว่ากินปิ้งย่างมาไม่ใช่
ใช่แต่หิวแล้วเดี๋ยวไปร้านแทคังดีกว่า ไปไหม
ไม่มาได้ไหม
ขา ไม่นะคะ
ไม่ไม่ไม่
รู้นะ
ฉลาดขึ้นแล้วคนเรามันต้องมีภูมิต้านทานบ้างจะให้หนูมาเขินเลยทุกวัน
ไม่ใช่ภูมิต้านทานหรอกก็แค่แบบว่า ชินเบื่อ แรกๆก็ตื่นเต้นไปงั้นแหละพอรู้จักแล้วก็แบบว่าโอ้ผู้ชายคนนี้น่าเบื่อจังเลย
ชอบพูดอะไรแบบว่าคิดไปเองเนาะ
มโนไง
เออมโนเก่ง
นักมโนในตำนาน
ก็มโนอะไรก็ตรงข้ามมาทุกอย่างอะตรงข้ามหมดอะ พี่คิดอะไรก็ทุกอย่างก็ตรงข้ามหมดอะหนูไม่เคยคิดแบบหนูไม่เคยเป็นแบบที่พี่คิดอะตรงข้ามไงก็เขาคิดว่าเราไม่อยากคุยก็ไม่ได้ไม่อยากคุยไงตรงข้ามไง แล้วทำไมชื่อด้อมมันกลายเป็นมีน่าไม่เข้าใจ
ไม่รู้เหมือนกันก็ตัวอักษรแรกของพี่ไง MI แล้วก็ของหนู NA อันท้ายมีน่า
โอเคเหรอ
หรืออาจจะหมายความว่าแบบว่า มิน่าล่ะอย่างเงี้ยแบบ feel นะ
มิน่าล่ะอ๋อ
มิน่าล่ะ เออ
อืม
feel ประมาณ